สวัสดีครับวันนี้ผมมีหนังมาสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังกันนะครับ โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Land of Mine ดินแดนกับระเบิด หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวในช่วงเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ช่วงที่เยอรมันพ่ายแพ้สงครามต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ในหนังสงครามเรื่องอื่นๆ เราจะได้เห็นคนเยอรมันเป็นเหมือนกับปีศาจ ฝ่ายเยอรมันมักจะได้รับบทเป็นผู้ร้ายอยู่เสมอ แต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันต่างออกไปนะครับ เราจะได้เห็นคนเยอรมันในแบบที่เป็นฝ่ายถูกกระทำบ้าง ถูกบังคับขู่เข็นและดูถูกเหยียดหยามสารพัดและคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของหนังทั้งเรื่อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดดิสไลค์ถ้าคิดว่าคลิปของผมมันไม่ดีนะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมด้วย ขอบพระคุณครับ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  เดนมาร์กพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ห้าปีหลังจากการยึดครองของเยอรมันสิ้นสุดลง กองทัพนาซีเยอรมันพ่ายแพ้ พวกทหารเยอรมันที่เหลือตามประเทศต่างๆ ก็จะกลายเป็นเชลยสงครามไปโดยปริยายในตอนนี้พวกทหารเยอรมันจำนวนมากกำลังเดินเรียงแถวไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งก็มีทหารเดนมาร์กคนหนึ่งท่าทางองอาจกำลังควบคุมพวกเขาอยู่นะครับ ในระหว่างขับรถตรวจตราดูความเรียบร้อย ทหารเดนมาร์กคนนี้เนี่ยก็ได้เห็นเชลยสงครามชาวเยอรมันคนหนึ่ง เขาถือธงเดนมาร์กติดมือมาด้วย ไม่รอช้าเขาจอดรถและปรีเข้าไปหานักโทษคนนั้นทันที เขาทำร้ายเชลยคนนั้นซะน่วมพร้อมกับตะโกนบอกไปว่านี่มันไม่ใช่ธงของแกนะเว้ย นี่มันธงของประเทศฉัน แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถือธงของประเทศฉันนะเว้ย ไสหัวไปซะไอ้พวกเยอรมันสารเลว ชาวเดนมาร์กไม่ต้อนรับพวกแก ไปให้พ้น ดูเหมือนว่าเขาจะเกลียดไอ้พวกเชลยชาวเยอรมันพวกนี้มากเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องขอเล่าเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เยอรมันจะพ่ายแพ้สงคราม กองทัพเยอรมันเนี่ยได้เข้ายึดครองเดนมาร์ก ซึ่งเดนมาร์กเนี่ยก็อยู่ติดเยอรมันในทางเหนือ เหตุผลที่เยอรมันบุกเดนมาร์กเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นการขยายอาณาเขตทางการทหารเพื่อที่จะบุกฟินแลนด์ต่อไปนะครับ แล้วทีนี้พอยึดเดนมาร์กเอาไว้ได้ กองทัพเยอรมันเนี่ยได้นำระเบิดไปฝังไว้ตามชายหาดนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตร แต่สุดท้ายระเบิดที่ฝังไว้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้งาน เยอรมันพ่ายแพ้สงครามไปซะก่อน และห้าปีต่อมาหลังจากนั้นก็จะเป็นเหมือนตอนที่หนังเปิดมานั่นแหละครับ เชลยศึกชาวเยอรมันจำนวนมากกำลังถูกเกณฑ์ให้เดินไปที่ไหนสักแห่ง ฉันคือผู้กองเอฟเบเยนเซนจากหน่วยทหารรับใช้เดนมาร์ก ฉันถูกส่งตัวมาที่นี่เพื่อที่จะเก็บกวาดหลังสงคราม เดนมาร์กไม่ได้เป็นเพื่อนของพวกแก พวกแกก็ควรที่จะเข้าใจเรื่องนั้น อย่าหวังว่าเดนมาร์กจะอ้าแขนรับพวกแก ที่นี่ไม่มีใครต้องการคนเยอรมัน และฉันมาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวก็เพื่อเก็บกวาดชายฝั่งตะวันตกของเดนมาร์ก ซึ่งมันเต็มไปด้วยระเบิดของเยอรมัน กับระเบิดประมาณ สองจุดสอง ล้านลูกบริเวณชายฝั่งตะวันตกของเดนมาร์ก มากกว่าทุกประเทศในยุโรปใครสักคนในเยอรมันคงจะคิดว่าพวกฝ่ายสัมพันธมิตรจะเข้ายึดที่นี่สินะ ช่างน่าอายและโง่เขลา ใครก็ตามที่มันคิดแบบนั้น และผลพวงทั้งหมดมันจะมาตกอยู่ที่พวกแก ฉันจะให้พวกแกไปกู้ระเบิดที่ว่านั่น และในเวลาต่อมาเมื่อพวกทหารเดนมาร์กให้พวกเชลยชาวเยอรมันเรียนทฤษฎีการกู้ระเบิดไปจนหมดแล้ว พวกเขาก็ได้ให้เหล่าเชลยมากู้ระเบิดแบบของจริงนะครับ เรียกได้ว่าถ้าพลาดคือตาย โดยพวกเขาได้ให้เชลยเข้าไปซ้อมในห้องที่ทำขึ้นมาแบบพิเศษ คาดว่าห้องนี้จะสามารถรับแรงระเบิดได้ คนที่พลาดก็จะตายแค่คนเดียวในห้อง ฉากการฝึกกู้ระเบิดตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าหวาดเสียวและก็ลุ้นมากๆ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วมันก็มีคนพลาดจริงๆนะครับ เสียงระเบิดทำให้พวกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยขวัญเสียไปตามๆกัน หลังจากนั้นเชลยกลุ่มหนึ่งได้ถูกส่งตัวมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็อยู่ใกล้กับชายหาด เชลยสงครามเนี่ยจะต้องมากู้ระเบิดที่ชายหาดนี้ แล้วก็จะใช้บ้านหลังนี้แหละเป็นที่พัก โดยในเวลาต่อมาผู้ที่ได้รับมอบหมายให้มาคุมเชลยกลุ่มนี้ก็มาถึง เขาคือทหารเดนมาร์กที่ท่าทางองอาจในตอนต้นเรื่อง และเขามีชื่อว่าจาคาลนะครับซึ่งจาเนี่ยก็โคตรดุเลยนะ ทันทีที่พวกเขาเห็นเชลยทั้งสิบสี่คน เขาเนี่ยก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยชอบใจเอาซะเลย ทำไมมันถึงมีแต่เด็กวะ และเมื่อการแนะนำตัวผ่านไปแล้ว จากนั้นจาก็ได้พาพวกเชลยมาดูงานนะครับ ทุกคนเห็นธงสีดำตรงนั้นไหม ระหว่างธงจะเป็นกับระเบิดที่ถูกฝังอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ลูก พวกแกจะต้องกู้และเก็บมันออกมา และเมื่อพวกแกทำสำเร็จ พวกแกถึงจะได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ถ้าพวกแกกู้ระเบิดได้หกลูกต่อชั่วโมง และไม่ระเบิดตัวเองตายไปซะก่อน พวกแกอาจจะได้กลับบ้านภายในสามเดือน เข้าใจไหม เข้าใจครับจอ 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 และในเวลาต่อมาพวกเชลยเนี่ยก็ได้เริ่มทำงานกันเลยนะครับ พวกเขานอนคว่ำไปกับพื้นทรายและก็ใช้เหล็กแหลมจิ้มไปเพื่อหาระเบิดที่อยู่ด้านล่าง และเมื่อเจอแล้วก็ให้ตะโกนบอกเพื่อนด้วยนะครับ ซึ่งดูจากระยะแล้วถ้าใครคนใดคนหนึ่งพลาดก็ตายกันหมดแน่ๆแหละครับ เซบาสเตียนเขาเป็นคนที่เจอระเบิดเป็นคนแรก และเขาสามารถกู้มันได้อย่างง่ายดาย ดูจากเชลยทั้งสิบสี่คนแล้วเซบาสเตียนเนี่ยเขาเป็นคนที่นิ่งที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เริ่มเจอระเบิดกันเรื่อยๆ พวกเขาทำมันได้ดีในวันแรกไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด พวกเขากลับมาพักที่บ้านหลังนั้น เออลืมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยมีเจ้าของด้วย เธออาศัยอยู่ที่นี่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง เธอมีลูกสาวด้วยนะครับ ลูกสาวเนี่ยมีชื่อว่าน้องอลิซาเบธ ในช่วงเย็นๆของวันเดียวกันนั้น หลังจากที่พวกเชลยได้ทำงานกู้ระเบิดกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเขาเนี่ยก็ได้มานั่งพักที่บ้านหลังนี้ และน้องอลิซาเบธเนี่ยก็ได้มาเล่นตุ๊กตาที่นี่ด้วย ซึ่งเชลยสองคนที่เป็นฝาแฝดกันเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าน้องอลิซาเบธเนี่ยมีขนมปังอยู่นะครับแวร์เนอร์บอกแอนส์น้องชายของเขาว่าเธอมีขนมปังอยู่ในกระบะนั่นน่ะ ซึ่งก็ไม่รอช้าแอนเนี่ยได้เดินเข้าไปหาน้องอลิซาเบธทันที แอนและเด็กน้อยคุยกันอย่างเป็นมิตร ก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะจบลงเพราะว่าเสียงของแม่ โดยในระหว่างนี้แอนเนี่ยก็ได้แอบหยิบขนมปังจากรถกระบะของน้องอลิซาเบธไปด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะจากไปหนูน้อยเนี่ยก็โบกมือให้แอนด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่พวกเชลยจะต้องนอนกันจ่าบอกให้พวกเขาทั้งหมดเข้าไปอยู่ในบ้าน แล้วก็ได้ทำการล็อกประตูทุกบานเพื่อไม่ให้เชลยสามารถหนีไปได้ สองวันผ่านไปพวกเชลยพอทำงานกู้ระเบิดเสร็จพวกเขาเนี่ยก็จะกลับมานอนที่บ้านเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสองวันที่ผ่านมานี้พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยเซบาสเตียนได้เข้ามาคุยกับจ่าในห้องพักจ่าครับจ่ารู้ไหมว่าพวกเราไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้วถ้าเราไม่ได้กินอะไรบ้างจ่าเนี่ยได้พูดแทรกขึ้นมาเลยนะครับแล้วยังไงวะแกคิดว่าฉันจะสงสารพวกแกอย่างนั้นเหรอฉันไม่สนหรอกเว้ยไม่สนว่าพวกแกจะหิวหรือไม่อาหารจากทางการฉันเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ราตรีสวัสดิ์นะเซบาสเตียน และหลังจากนั้นจ่าเนี่ยก็ได้มาล็อกประตูบ้านตกปลาเหมือนเดิมนะครับในคืนวันเดียวกันนี้เฮลมุตเนี่ยทนหิวไม่ไหวเขาได้แอบออกจากบ้านตกปลาไปโดยการใช้ช่องลับนะครับวีเลมที่ยังนอนไม่หลับเนี่ยเขาถามว่านั่นนายจะไปไหนนะเฮลมุตเฮลมุตบอกว่าอย่ายุ่งนะฉันจะไปหาอะไรกินแล้วหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มุดออกไปนะครับในวันต่อมาคู่แฝดแวนเนอร์กับแอนเนี่ยก็ได้มาคุยกับจ่านะครับแวนเนอร์ผู้เป็นพี่ชายเขาบอกกับจ่าว่าแอนทำงานไม่ไหวผมเห็นว่าเมื่อเช้านี้เขาอ้วกไม่หยุดเลยครับถ้าจ่าให้เขาพักสักชั่วโมงก็คงจะดีขึ้นซึ่งจ่าเนี่ยก็ไม่ได้มีความปราณีเลยแม้แต่น้อยเขาไล่ตะเพิดทั้งคู่ให้กลับไปทำงานกันต่อแอนเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับเขานอนอยู่ข้างๆพี่ชายที่กำลังทำงานต่อไปโดยอาการอ้วกเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดกับแอนเพียงแค่คนเดียวนะครับวีเลมในตอนนี้เขาก็มีอาการที่ไม่สู้ดีนักเขาปลดระเบิดพร้อมกับมือที่สั่นไปด้วยและไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้อ้วกออกมานะครับเซบาสเตียนเข้าไปถามอาการด้วยความเป็นห่วงซึ่งก็ยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะครับได้แค่เรียกชื่อเท่านั้นระเบิดที่ฝังอยู่ตรงหน้าของวีเลมเนี่ยก็ได้ระเบิดตุ้มขึ้นมาเซบาสเตียนรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนทันทีซึ่งวีเลมในตอนนี้เขาเนี่ยยังไม่ตายนะครับแต่อาการเนี่ยก็หนักอยู่แขนขาดทั้งสองข้างเพื่อนๆวิ่งเข้ามาช่วยและพาเขาออกมาจากหาดวีเลมเนี่ยร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านและเขาอยากไปหาแม่เพื่อนๆเนี่ยพยายามตะโกนเรียกจ่าและก็เจ้าของบ้านให้ออกมาช่วยเหลือซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่ใยดีอะไรพวกเขาเลยแม้แต่น้อยและหลังจากเรียกอยู่นานจ่าเนี่ยก็ทนไม่ไหวนะครับแม้เขาจะเกลียดพวกเชลยชาวเยอรมันมากแค่ไหนแต่การที่จะให้คนคนหนึ่งตายไปโดยที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยทั้งที่ช่วยได้มันดูจะโหดร้ายเกินไปสักหน่อยจ่าเดินเข้ามาและเอามอร์ฟีนฉีดเข้าไปที่ร่างของวีเลมซึ่งหลังจากที่ฉีดเข้าไปได้เพียงไม่นานวีเลมเนี่ยก็หยุดร้องไห้และก็เริ่มที่จะสงบลงนะครับและในเวลาต่อมาเขาก็ได้ถูกนำตัวส่งขึ้นรถพยาบาลไป ในช่วงเย็นของวันเดียวกันเชลยทุกคนยกเว้นเซบาสเตียนพวกเขาก็มีอาการเหมือนกับวีเลมเลยนะครับนั่นก็คือพวกเขาเริ่มอ้วกจ่าถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเฮลมุตเนี่ยยอมรับออกมาทันทีเลยนะครับว่ามันเป็นความผิดของผมเองครับจ่าเราหิวกันมากเมื่อคืนนี้ผมแอบออกไปขโมยอาหารสัตว์จากฟาร์มและนั่นคือสาเหตุที่พวกเราเริ่มป่วยครับจ่าเมื่อได้รู้เรื่องนี้เขาได้มาหาเจ้าของบ้านและก็ได้ไปขอดูอาหารสัตว์นะครับเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าพวกเขากินไอ้นี่เข้าไปพวกเขาก็จะป่วยมันเต็มไปด้วยขี้หนูคุณดูสิในระหว่างที่พูดอยู่นี้เจ้าของบ้านเนี่ยก็เหมือนจะหัวเราะไปด้วยนะครับจ่ามองหน้าเธอแล้วบอกว่ามันตลกตรงไหนซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่น้อยเธอพูดต่อไปว่ายังไงก็ตามฉันได้ให้แกะพวกเยอรมันไปแล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าแกะที่เธอพูดถึงมันก็คืออาหารสัตว์ที่เต็มไปด้วยขี้หนูเนี่ยแหละครับเธอจงใจเอามันมาวางไว้เพราะรู้อยู่แล้วว่าพวกเชลยจะต้องแอบมาขโมยมันไปกินแน่ หลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดจ่าเนี่ยก็ได้ให้เซบาสเตียนไปตักน้ำทะเลมาเพื่อที่จะให้พวกเชลยที่เหลือดื่มแล้วก็อ้วกออกมาเพื่อล้างพิษแล้วหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มมีอาการดีขึ้นเซบาสเตียนที่ไม่ได้ป่วยเหมือนกับคนอื่นๆในตอนนี้เขาได้มานั่งทำอุปกรณ์ที่มันจะช่วยให้หาระเบิดได้ง่ายขึ้นซึ่งจ่าเนี่ยก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะปิดประตูบ้านตกปลาเหมือนทุกๆวันนะครับเขาบอกให้เซบาสเตียนเข้าไปนอนได้แล้วแต่เซบาสเตียนบอกว่าผมอยากให้จ่าดูของที่ผมทำขึ้นมานะครับโดยการใช้สิ่งนี้มันจะทำให้การหาระเบิดง่ายขึ้นซึ่งจ่าเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้สนใจเลยนะครับเออฉันรู้ฉันเข้าใจฉันไม่ได้โง่นะเว้ยเอาของเล่นของแกกลับไปแล้วก็เข้าไปนอนซะเซบาสเตียนบอกว่าผมรู้ครับว่าจ่าเกลียดเราและรู้ด้วยว่าจ่าไม่สนว่าเราจะถูกระเบิดหรือตายจากความหิวแต่มันไม่ดีเลยนะครับที่เราตายในขณะที่เราเก็บระเบิดอยู่บนหาดกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำงานแบบนี้นะครับซึ่งจ่าเนี่ยก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เซบาสเตียนพูดอยู่ดีเขาไล่ให้เซบาสเตียนเข้าบ้านไปนอนซะแล้วหลังจากนั้นจ่าเนี่ยก็ได้ล็อกประตูเหมือนเดิม ในวันต่อมาจ่าได้ขับรถคู่ใจเข้ามาที่ฐานเข้ามาถามอาการของวีเลมกับนางพยาบาลซึ่งนางพยาบาลเนี่ยก็บอกว่าวีเลมได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ่าเนี่ยไม่ได้ดูตกใจอะไรนะครับสีหน้าของเขาดูเศร้าเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นเขาได้เอาอาหารจำนวนหนึ่งขึ้นรถไปด้วยดูเหมือนว่าคำพูดของเซบาสเตียนเนี่ยมันจะได้ผลจ่าเก็บคำพูดของเขาไปคิดโดยในระหว่างที่จ่าเอาอาหารและขับรถออกไปนั้นผู้กองเอฟเบเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยนะครับโดยในเวลาต่อมาพอมาถึงบ้านตกปลาจ่าเนี่ยก็ได้ทิ้งอาหารไว้หน้าบ้านแล้วก็ปลุกพวกเชลยนะครับเขาเดินกลับไปกินอาหารที่รถโดยที่ไม่ได้บอกอะไรพวกเชลยซึ่งพอเชลยชาวเยอรมันออกมาพวกเขาเนี่ยก็เจอกับอาหารที่ถูกทิ้งเอาไว้เซบาสเตียนเอามันฝรั่งไปต้มแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆทุกคนได้กินกันเชลยทุกคนนั่งกินมันฝรั่งต้มกับขนมปังราวกับว่ามันเป็นอาหารเลิศรสความหิวได้หายไปความสุขได้เข้ามาแทนที่แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆก็ตามจ่าเดินกลับมาหาพวกเขาเชลยทุกคนเนี่ยยังกินไม่เสร็จเลยนะครับจ่าบอกว่าตามระเบียบพรรค ฉันมีข่าวดีและข่าวร้ายข่าวดีก็คือฉันเพิ่งไปเยี่ยมวีเลมมาเขามีอาการดีขึ้นพวกพยาบาลดูแลเขาอย่างดีและเขารอดพวกแกควรจะดีใจกับเขานะเขาจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้เพื่อนๆทุกคนยิ้มออกมาอย่างดีใจและข่าวร้ายก็คือเราช้าไปกว่ากำหนดสำหรับช่วงเวลาสัปดาห์ที่เหลือเราต้องปลดชนวนระเบิดเพิ่มเป็นแปดลูกต่อชั่วโมงเข้าใจนะเข้าใจครับจอเข้าใจครับจอเข้าใจครับจอดีเราจะออกทำงานกันในอีกสิบนาที รีบกินให้เสร็จซะดูเหมือนว่าจ่าเนี่ยจะเริ่มใจดีขึ้นมานิดนึงนะครับ หลังจากนั้นการกู้ระเบิดเนี่ยก็ได้ดำเนินต่อไปอุปกรณ์ของเซบาสเตียนได้ถูกนำมาใช้แล้วมันเนี่ยก็ทำให้งานสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับจ่ายืนคุมพวกเขาแบบไม่ได้พูดอะไรลูดวิกบอกแวนเนอร์และแอนส์ในตอนที่ขนระเบิดขึ้นไปว่าทันทีที่ฉันไปถึงบ้านนะเนาะฉันจะไปดื่มเบียร์กับไปหาสาวแวนเนอร์บอกว่าเหรอนายมีแฟนอยู่ที่บ้านงั้นเหรอ ไม่ใช่ ฉันจะออกไปข้างนอกแล้วก็หาเอาสักคนน่ะ แล้วแผนของพวกนายล่ะ พวกนายเนี่ยจะเอายังไง แอนส์บอกว่าก็หาเงินให้ได้เยอะๆ เราเนี่ยจะเป็นช่างก่ออิฐกัน เยอรมันเนี่ยต้องมีการก่อสร้างใหม่ และนั่นจะเป็นหน้าที่ของพวกเรา บริษัทแวนเนอร์แอนส์และลูกชาย ลุดวิกถามว่าอะไรนะ ลูกชายงั้นเหรอ แอนส์บอกว่าใช่ ลูกชายของเราจะเข้ามาดูแลกิจการ มันฟังดูดีใช่ไหมล่ะ ทั้งสามคนคุยกันอย่างมีความหวัง ระเบิดได้ถูกขนขึ้นมาจากชายหาด เตรียมพร้อมที่จะขนขึ้นรถ จ่าสั่งให้พวกเขาวางมันแบบเบามือ เดี๋ยวมันจะตุ้มตามขึ้นมาซะก่อน แล้วต่อมาจ่าเนี่ยก็ได้สั่งให้นับมันอีกครั้ง ลุดวิกเนี่ยจะเป็นคนที่คอยนับระเบิดให้จ่าทุกครั้งนะครับ และพอเสร็จงานของวันนี้แล้ว พวกเขาก็ได้กลับไปพักที่บ้านตกปลารอให้จ่ามาปิดประตูและเข้านอนกันเหมือนเดิม และในกลางดึกของวันเดียวกันนี้ ผู้กอง เอฟ บี และนายทหารจากอังกฤษหลายๆคนได้มาที่นี่ พวกมันเรียกให้เชลยทุกคนออกมาจากบ้านตกปลา และก็ได้ทำการกลั่นแกล้งโดยการฉี่ใส่ และก็ขู่ที่จะฆ่าด้วยนะครับ ลุดวิกเนี่ยเป็นคนที่โดน ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเลยนะครับ เสียงดังเอะอะทำให้จ่าที่นอนอยู่ในบ้านใกล้ๆเนี่ยได้ยิน เขารีบเดินออกมาแล้วบอกไอ้พวกทหารอังกฤษว่า ทุกท่านครับ ได้โปรดเถอะครับ ผมต้องการเด็กพวกนี้ หน้าที่ของผมคือเก็บกวาดที่ชายหาด ผมต้องการเด็กพวกนี้นายทหารอังกฤษเนี่ยก็เลยหยุดแล้วก็กลับไปที่รถ ผู้กองเอฟเบยืนมองหน้าจ่าอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นมันก็เดินตามทหารอังกฤษไป จ่าสั่งให้เชลยทุกคนเข้าไปนอน แล้วให้เซบาสเตียนพาลุดวิกไปล้างตัว และหลังจากนั้นจ่าเนี่ยก็ได้มาคุยกับผู้กองเอฟเบนะครับ เฮ้ยนี่คุณทำบ้าอะไร ผมต้องให้พวกเขาทำงานนะ ผู้กองเอฟเบบอกว่า รู้ไหมผมไม่คิดว่ามันจะมีคำสั่งให้ขโมยอาหารจากในครัวมาให้พวกเยอรมันนะ จ่าเนี่ยยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่งแล้วบอกว่าคุณก็น่าจะบอกผมก่อนสิว่าพวกเขายังเป็นแค่เด็กเท่านั้น ผู้กองบอกว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ฮิตเลอร์ส่งเด็กพวกนี้เข้าสู่สงคราม ถ้าพวกมันไปสงครามได้ พวกมันก็เก็บระเบิดของตัวเองได้ คุณคงไม่ได้เริ่มชอบพวกมันใช่ไหมคาว จงจำในสิ่งที่พวกมันทำกับประเทศของเราเอาไว้ จ่าเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะครับ ในวันต่อมาพวกเชลยเนี่ยก็ทำงานกันต่อนะครับ เซบาสเตียนปลดชนวนระเบิดอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง และเขาสังเกตเห็นว่าพอยกระเบิดขึ้นมามันจะมีลวดที่เชื่อมต่อกับระเบิดอีกลูกหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือพื้นที่บริเวณนี้พวกทหารเยอรมันจะฝังระเบิดไว้สองลูกในหลุมเดียวกัน ถ้ายกอันบนขึ้นลวดที่เชื่อมอยู่เนี่ยก็จะดึงให้สลักระเบิดอันล่างทำงาน เซบาสเตียนที่เป็นคนเจอคนแรกเขารีบตะโกนบอกเพื่อนๆ ซึ่งเสียงคลื่นทะเลและเสียงลมทำให้เสียงของเขาเนี่ยได้ยินแค่คนที่อยู่ใกล้ๆแค่นั้น พวกเขาตะโกนบอกต่อกันไปเรื่อยๆ แอนส์ตะโกนบอกแวนเนอร์พี่ชายฝาแฝดของเขา แวนเนอร์หยุดก่อน ซึ่งแวนเนอร์เนี่ยก็กำลังปลดชนวนระเบิดอันแรกได้เลยนะครับ เขายกมันขึ้นมาและจากนั้นระเบิดลูกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ทำงาน สิ้นเสียงระเบิดทุกอย่างอยู่ในความเงียบ แอนส์รีบวิ่งไปหาพี่ชายของเขาพร้อมกับกล้องที่สั่นไปมา บ่งบอกถึงสภาพจิตใจที่ช็อกของตัวละคร ลุดวิกวิ่งมาจับตัวแอนส์เอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาวิ่งไปวิ่งมาแล้วเหยียบระเบิดตายไปอีกคน คือแวนเนอร์ที่โดนระเบิดลูกนั้น ความรุนแรงของมันเนี่ยทำให้ร่างกายของเขาสลายหายไปเลยนะครับ ลุดวิกกับเซบาสเตียนนำตัวแอนส์มาที่บ้านตกปลา ซึ่งแอนส์ในตอนนี้เขาก็เหมือนจะสติหลุดไปเลยนะครับ ปล่อยฉันนะเราต้องไปหาแวนเนอร์ เราต้องไปตามหาตัวเขาจ่าเอามอร์ฟีนมาฉีดให้ แล้วหลังจากนั้นแอนส์ก็ค่อยๆซึมแล้วก็อ่อนแรงลงจ่าสั่งให้ลุดวิกและเซบาสเตียนออกไปก่อน เขาเนี่ยจะปลอบแอนส์ให้เอง เราจะไปตามหาแวนเนอร์กันพรุ่งนี้นะแอนส์ แอนส์บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ครับจ่า เราต้องลงไปที่ชายหาดเดี๋ยวนี้เลย ผมเนี่ยจะไปช่วยเขา เขาแค่วิ่งหนีไปแค่นั้นเอง ฉากนี้เนี่ยนักแสดงเล่นถึงมากเลยนะครับ ผมเนี่ยถึงกับน้ำตาซึม แอนส์ที่เมาด้วยฤทธิ์ยาเขาบอกว่า พอเราเจอแวนเนอร์แล้ว ผมจะพาเขาไปเยอรมันครับจ่า ประเทศของเราอยู่ในซากปรักหักพัง มันต้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ช่างก่ออิฐ เราจะเป็นช่างก่ออิฐ จ่าบอกว่า ใช่ มันเป็นงานที่ดีเลยนะ จ่าครับ จ่าอย่าเกลียดเขานะครับ พี่ชายของผม แวนเนอร์ ซึ่งในตอนนี้จ่าเนี่ยก็ดูเศร้ามากๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้กล่อมแอนส์ให้นอนหลับไปนะครับ หลังจากแอนส์นอนหลับไปแล้วจ่าเนี่ยได้มาคุยกับเซบาสเตียน ฉันโกหกพวกนาย วีเลมไม่รอด เซบาสเตียนบอกว่า ผมรู้ครับจ่า มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจเก็บกวาดระเบิดออกไปให้หมด เพื่อสักวันเราจะได้กลับบ้านจ่ามองมาที่สร้อยไม้กางเขนของเซบาสเตียน ซึ่งพอจ่ามองมาเซบาสเตียนเนี่ยก็ได้เอามันเข้าเสื้อไปอย่างไวเลยนะครับจ่าบอกว่าไม่ต้องกังวล ฉันไม่ยึดมันมาหรอกนะ ไม้กางเขนเนี่ยมันช่วยนายได้อย่างนั้นเหรอ เซบาสเตียนถอดมันออกมาแล้วยื่นให้จ่า งั้นจ่าก็ลองใส่ดูสิครับ ซึ่งในตอนแรกจ่าเนี่ยก็บ่ายเบี่ยงนะครับ จนสุดท้ายแล้วก็ทนลูกตื้อของเซบาสเตียนไม่ไหว เขายื่นมือมาเพื่อที่จะหยิบมัน ซึ่งเซบาสเตียนเนี่ยก็ได้แกล้งจ่าด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทั้งคู่หัวเราะกันออกมาอย่างมีความสุข พ่อให้มันกับผม เขามักจะทำแบบนี้ และผมก็จะสะดุ้งทุกครั้ง นั่นคือเหตุผลที่ผมมีมันติดตัวตลอดมา จ่าถามว่า แล้วพ่อนายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม เซบาสเตียนบอกว่า ผมไม่รู้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลาเข้านอนกันนะครับ จ่าได้ทำการล็อกประตูเหมือนเคย แต่คิดไปคิดมาวันนี้ไม่ล็อกดีกว่าเขายกไม้กั้นออก ดูเหมือนว่าจ่าเนี่ยจะเริ่มเปิดใจให้กับเด็กพวกนี้แล้วนะครับ หลายสัปดาห์ผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างจ่าและเชลยเยอรมันเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จ่าก็ยังคงแอบขโมยอาหารจากในครัวของกองทัพมาให้เด็กๆของเขา และจ่าเนี่ยได้กำหนดวันหยุดให้ด้วยนะครับ พวกเขาใช้เวลาวันหยุดนี้เล่นเตะฟุตบอลกัน เสียงหัวเราะของจ่าและเชลยทุกคนที่ดังออกมา ฟังดูแล้วมันก็อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งในระหว่างที่เล่นกันอยู่นี้มีเชลยใหม่สองคนเดินเข้ามาหาพวกเขาจ่าบอกให้ลุดวิกวิ่งออกมาคุย เออเราจะมาเข้าร่วมกับหน่วยนะจ่าคาวเนี่ยอยู่ที่ไหน ลุดวิกชี้ไปที่จ่านั่นไงเขาอยู่นั่น มาเถอะเรามีวันหยุดด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเชลยใหม่ทั้งสองคนก็ได้วิ่งไปเล่นฟุตบอลด้วยกันนะครับและในช่วงเวลาเดียวกันนี้ภาพได้ตัดมาที่แอนส์ในตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆนะครับเขามาที่พงหญ้าแล้วก็จับหนูมาได้หนึ่งตัว ดูเหมือนว่าสภาพจิตใจของเขามันจะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ หลังจากเล่นฟุตบอลกันเสร็จแล้วจ่าเนี่ยก็ได้นำลูกหน่วยทุกคนกลับไปที่บ้านตกปลานะครับ เรียกได้ว่าเดินกันอย่างบอยแบนด์ เออลืมบอกไปนะครับจ่าเนี่ยมีหมาด้วยหนึ่งตัว มันมีชื่อว่าออตโต้ในตอนที่เดินกลับจ่าเนี่ยได้ปาลูกบอลของเล่นให้ออตโต้เนี่ยไปเก็บมานะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำแบบนี้อยู่หลายครั้ง จนมาถึงครั้งสุดท้าย เสียงระเบิดเนี่ยได้ดังขึ้นมาจากทางที่ออตโต้วิ่งไป ทุกคนเนี่ยอึ้งไปหมดเลยนะครับ พื้นที่บริเวณตรงนั้น พวกเขาเก็บระเบิดออกมาจนหมดแล้วไม่ใช่หรอวะ จ่ารีบวิ่งเข้าไปหาออตโต้ทันที ซึ่งแรงระเบิดก็ได้ทำให้มันตายไปแล้วนะครับ จ่าเนี่ยทั้งเศร้าและโกรธในเวลาเดียวกัน พวกเชลยได้แต่ยืนมองไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาในเวลาต่อมาจ่าสั่งให้เชลยทุกคนเข้าแถวที่หน้าบ้านตกปลา ทหารลุดวิก แกรับผิดชอบส่วนที่เจ็ดใช่ไหม ลุดวิกบอกว่า ใช่ครับจ่าทุกอย่างถูกจดบันทึกไว้หมดแล้ว กับระเบิดจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ลูกได้ถูกปลดชนวนและถูกนับแล้วครับจ่าบอกว่าแกนับผิดหรือเปล่า ไม่ครับผมนับมันสองครั้งจ่าโยนลูกบอลออกไปและสั่งให้ลุดวิกวิ่งไปเก็บด้วยปากเหมือนกับออตโต้ เขาทำแบบนี้อยู่หลายครั้ง ดูเหมือนว่าจ่าเนี่ยจะโกรธมากๆเลยนะครับ ไอ้โง่เอ้ย พวกแกมันโง่ทั้งหมดฉันมีไอ้พวกเยอรมันโง่ๆ พวกแกได้ยินไหม ทุกคนในพวกแกเลย ฉันจะรับประกันได้ยังไงว่าหาดมันปลอดภัย แกบอกฉันมาสิ เฮลมุตบอกว่าจ่าครับ เรานับมันได้อีกครั้งนะครับ เพื่อดูว่าตัวเลขเนี่ยมันตรงกันไหมจ่าบอกว่าตัวเลขตรงงั้นเหรอ ฉันจะเอาตัวเลขตอนนี้ไปเพื่ออะไร แกจะรับประกันได้ไหมล่ะว่าหาดมันปลอดภัย ฮะ ได้ไหม เฮลมุตบอกว่าไม่ได้ครับจ่า งั้นแกก็หุบปากไปซะฉันคงจะใจดีกับพวกแกมากเกินไปสินะ ซึ่งในวันต่อมาจ่าได้สั่งให้เชลยทุกคนตั้งแถวเรียงหน้ากระดาน แล้วให้เดินไปจนทั่วหาด เพื่อเช็คให้แน่ใจว่ามันยังมีระเบิดเหลืออยู่อีกไหม ตั้งแต่นี้พวกแกจะต้องเดินไปด้วยกัน เดินผ่านพื้นที่ที่เก็บแล้วทั้งหมด ฉันต้องมั่นใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด ฉันผิดเองที่ไว้ใจพวกแกมากเกินไป แต่มันจบแล้วตอนนี้ พวกแกเข้าใจไหม และหลังจากที่เชลยทุกคนบอกว่าเข้าใจ จ่าเนี่ยก็ได้สั่งให้พวกเขาเดินขบวนกันไปข้างหน้าผ่านทุกส่วนที่เก็บหมดแล้ว เซนติเมตรต่อเซนติเมตร ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วพื้นที่ที่พวกเขาเดินผ่าน มันก็ไม่ได้มีระเบิดหลงเหลืออยู่แต่อย่างใดนะครับ หลังจากนั้นในวันต่อมาเจ้าของบ้านวิ่งมาที่บ้านตกปลาด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกจ่าอยู่ไหนจ่าอยู่ไหนช่วยลูกฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วยเชลยทุกคนได้แต่งุนงงเจ้าของบ้านได้พาพวกเขาไปที่ชายหาดน้องอลิซาเบธเนี่ยได้แอบแม่มาเล่นที่นี่นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการเก็บกวาดและพอวิ่งมาถึงเซบาสเตียนและเฮลมุตเนี่ยก็ได้รีบดำเนินการช่วยเหลือโดยทันทีเหล็กแหลมได้จิ้มเข้าไปในพื้นทรายทีละจุดทีละจุดจ่าที่ในตอนนี้เขาได้กลับมาแล้ว พอมาถึงบ้านตกปลาเขาเจอแอนส์อยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแอนส์คนอื่นๆล่ะอยู่ที่ไหนไม่ใช่ว่าพวกมันหนีไปแล้วนะซึ่งสภาพของแอนในตอนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับคนไร้สติไปเลยนะครับหลังจากถามแอนแล้วจ่าเนี่ยก็ได้รีบมาที่จุดที่น้องอลิซาเบธอยู่ทันทีซึ่งการช่วยเหลือก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆระเบิดหลายลูกได้ถูกนำขึ้นมาและปลดชนวนออกแต่แล้วอยู่ๆแอนส์เนี่ยก็ได้เดินเข้ามานะครับทุกคนเนี่ยพยายามเรียกเขาแต่แอนส์เนี่ยก็เหมือนว่าจะไม่ฟังอะไรเลยนะครับเขาเดินผ่านพื้นที่อันตรายเข้าไปหาน้องอลิซาเบธซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้โดนระเบิดแต่อย่างใดนะครับและพร้อมกันนี้เซบาสเตียนเนี่ยก็ได้มาถึงตัวน้องอลิซาเบธด้วยเช่นกันแอนส์อุ้มเธอส่งให้เซบาสเซบาสเตียนเนี่ยก็เอาตัวน้องอลิซาเบธไปส่งให้แม่นะครับแต่ว่าในตอนนี้แอนส์เนี่ยไม่ได้เดินตามเขามาด้วยแอนส์มานี่สิมานี่เถอะเพื่อนในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังเรียกอยู่นั้นแอนเนี่ยได้เดินออกไปอีกทางนะครับและเขาก็ได้ถูกระเบิดเข้าจนได้ ทุกคนได้แต่อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นการสูญเสียพี่ชายทำให้สภาวะจิตใจของเขาย่ำแย่ร่างกายของเขาถูกระเบิดจนหายไปทั้งคนเหมือนกับแวนเนอร์พี่ชายของเขา หลังจากนั้นหลายวันผ่านไปพวกเชลยก็ได้ทำงานกันตามปกตินะครับและดูเหมือนว่าระเบิดที่มีอยู่ทั่วหาดในตอนนี้มันจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วเชลยถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเซบาสเตียน เฮลมูต ลุดวิก และเพื่อนอีกคนหนึ่งคือกลุ่มแรก พวกเขาหาระเบิดต่อไปในชายหาดนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งประมาณสัก หกเจ็ด คน รวมทั้งเด็กใหม่ทั้งสองคนด้วย พวกเขากำลังขนระเบิดขึ้นรถ ซึ่งในระหว่างที่ขนกันอยู่นี้ พวกเขาเนี่ยก็คุยกันไปเรื่อยนะครับ อีกนิดเดียวเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว กลับบ้านไปนายจะไปทำอะไรล่ะ นายไปเที่ยวบ้านฉันไหม แม่ฉันเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ พวกเขาคุยหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ซึ่งในจังหวะนั้นเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยได้วางระเบิดแรงไปหน่อยทำให้ระเบิดทั้งคันรถได้ระเบิดขึ้นมาทันที ลูกไฟยักษ์ได้พุ่งขึ้นไปบนฟ้า และตามด้วยควันสีดำที่พุ่งตามขึ้นมา จ่าและพวกเซบาสเตียนรีบวิ่งมาที่เกิดเหตุทันที ซึ่งพอมาถึงก็ไม่เหลือใครเลยนะครับ แม้กระทั่งซากศพของพวกเขา เชลยเยอรมันที่ในตอนแรกมา สิบสี่ คน บวกกับอีกสองคนที่เพิ่งมาใหม่รวมเป็น สิบหก ในตอนนี้เหลือรอดเพียงแค่สี่คนเท่านั้น โดยในเวลาต่อมาพวกที่รอดทั้งสี่คนก็ได้ทำงานกู้ระเบิดจนสำเร็จจ่ามาส่งให้พวกเขาขึ้นรถทหารออกไปจากที่แห่งนี้เพื่อที่จะกลับบ้าน เจ้าของบ้านและน้องอลิซาเบธได้มายืนรอส่งพวกเขาด้วยนะครับ หลังจากนั้นจ่าได้ขับรถกลับมาที่ฐาน เนื่องจากผู้กอง เอฟ บี เรียกเข้าไปพบนะครับ คุณต้องการอะไร เอฟ บี ผู้กอง เอฟ บี บอกว่า เราต้องการคนที่มีประสบการณ์ที่หาดสเกลิงตันจ่าบอกว่าแต่ผมต้องไปที่หาดริงโกบิงนะ ผู้กอง เอฟ บี บอกว่าไม่ใช่ ผมไม่ได้หมายถึงคุณ ผมหมายถึงเด็กเยอรมันของคุณน่ะ เราต้องการพวกมันที่นั่นคนที่สามารถตายได้เหมือนกับแมลงวันจ่าบอกว่าผมหวังว่าผมจะช่วยคุณได้นะ แต่ว่าพวกเขาจะถูกส่งกลับบ้าน ผมสัญญาเอาไว้ พวกเขาจะได้กลับบ้านตอนทำเสร็จ และเราทำเสร็จ ผู้กองบอกว่ามันก็ใช่ ผมได้ยินมาแบบนั้น แต่ทหารเยอรมันทั้งหมดจะต้องอยู่จนกว่ากับระเบิดทั้งหมดจะถูกเอาออกไป และนั่นมันหมายถึงทุกคนจ่าเนี่ยก็พยายามขอร้องให้ผู้กองปล่อยเด็กพวกนั้นกลับบ้านไปนะครับแต่ไอ้ผู้กองเฮงซวยเนี่ยมันก็ไม่ได้ฟังจ่าเลยนะครับมันเนี่ยขึ้นใส่จ่าด้วยนะนี่คุณฟังผมนะถ้าผมได้ยินอะไรเกี่ยวกับเด็กพวกนั้นอีกแล้วก็ผมจะยิงพวกมันด้วยตัวเองทีละคนเลยจ่านี่ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับคุณโกหกผมตั้งแต่วันแรกพวกเขาเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเด็กตัวเล็กๆที่ร้องไห้หาแม่ตอนที่พวกเขากลัวหรือโดนระเบิดแขนขาผู้กองเนี่ยมันก็ทำหน้ากวนตีนนะครับพวกมันเป็นเยอรมันนะคาวคำสั่งมันได้ออกมาแล้วตอนนี้คุณออกไปได้แล้วไปจ่าเดินออกมาจากเต็นท์ของผู้กองด้วยท่าทีที่โมโหมากๆไอ้ผู้กองเฮงซวยนี่มันชักจะเกินไปแล้ว หลายวันผ่านไปเชลยทั้งสี่คนก็ได้ถูกนำตัวมาที่อีกหาดหนึ่งนะครับหาดสแกลิงเกนอย่างที่ผู้กองมันบอกซึ่งหาดนี้เนี่ยแม้แต่แผนที่หรือธงที่จะปักไว้เพื่อเตือนว่ามีระเบิดอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีนะครับพูดง่ายๆก็คือหาดนี้เนี่ยมันอันตรายกว่าหาดที่พวกเขาเคยผ่านมามากๆถ้าอยู่ที่นี่มีแต่ตายกับตายแต่ในจังหวะนั้นทหารคนหนึ่งเนี่ยได้ยื่นเอกสารบางอย่างให้กับผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งพอนายทหารได้อ่านเขาก็ได้เรียกชื่อของทั้งสี่คนให้ออกมาเฮลมุต มอบาช รูดอล์ฟ เชลเก้ ลุดวิก ฮาฟเค และเซบาสเตียน ชูแมน ออกไปจากที่นี่เชลยทั้งสี่คนถูกส่งตัวขึ้นรถบรรทุกทหารแล้วขับออกไปและในเวลาต่อมาเมื่อรถบรรทุกได้หยุดลงและก็เป็นจ่านี่แหละนะครับที่เป็นคนมาเปิดท้ายรถบรรทุกและบอกให้พวกเขาออกมาพวกนายจะต้องไปทางนั้นชายแดนอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณห้าร้อยเมตรถ้าตรงไปทางนั้นพวกนายจะได้เข้าเขตเยอรมันไปซะวิ่งไปเชลยทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นพวกเขาเนี่ยก็วิ่งตรงไปแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับเซบาสเตียนมองกลับมาที่จ่าเหมือนกับจะบอกว่าขอบคุณนะครับจ่ายืนมองพวกเขาวิ่งไปสู่อิสรภาพใบหน้าของเขาดูมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน